สรุปต่อนะคะ หลังจากที่บอสพอมาออกนะคะ ก็คือเรื่องของคลิปเสียงทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะคะ เป็นเสียงที่ยืนยันจริง ๆนะคะ ก็เสียงที่คุยในบริบทนั้นที่บอกว่าแบบว่าติดอะไร บุญสคบนู่นนี่นั่นบอสพอบอกว่าก็คือเขาเป็นสายมูนะเขาก็เชื่อว่าเทวดงเทวดาและกินบุญอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคลิปเสียงนั้นอะที่ออกมาแฉก็คือเป็น ลูกข่ายลูกทีมที่เคยทำกับ theicon แล้วก็แบบผิดใจกัน something like that ก็เลยไปเปิดกลุ่มไลน์เพื่อที่จะแบบว่าทำให้เกิดเหตุการณ์อะไรประมาณนี้ ส่วนเรื่องของการแบบพูดตามตรงนะ ก็คือแบบเหมือนส่งส่วยส่งตังอะไรอย่างเงี้ยให้อะหรือว่าโดนแบบ รีดไถอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ feel ประมาณว่าแบบว่าก็คือโดนจริง ๆ มีทั้งแบบว่าทนายมีทั้งนักร้องนู่นนี่นั่น มาขอนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาก็ไม่ได้พูดว่าใครมาขอเขาอยากให้มันจบที่ตัวเขาเองแบบไม่อยากพาดพิงถึงใคร แต่ ไอการมาขอเนี่ยไอการมาขอตังเนี่ยคือมีจริง ๆ และมีมาโดยตลอด เป็นหลักแสนหลักล้านอะไรก็ว่ากันไปแต่หลัก 30 ล้านคงไม่มี แต่ว่าพี่หนุ่มพยายามยืนยันว่าคุณไม่อยากจะชี้แจงหรอว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่ต้องมาขอคนอื่นอีกแต่เขาบอกว่าให้จบที่ตัวเขาเองอะไรอย่างงี้ เนี่ยอันเนี้ยเขาให้พูดตอนท้ายจะจบรายการแล้วว่าอยากมีอะไรกับพูดกับ
มีอะไรอยากจะพูดกับ น้องๆนักแสดงที่คุณชวนเข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์
น้องๆไหมอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยฟิลเตอร์น่ารักจัง
พี่ขอโทษนะพี่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน
ก็คุณพอก็คือไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ เป็น feel ประมาณแบบ
คุณได้มีการติดต่อกลับไปหาพวกเขาไหม
ก็คุยกันอยู่บ้างครับ
อยากจะขอโทษผู้เสียหายยังไงไหม
ขอโทษผู้เสียหายยังไงบ้าง
สำหรับผู้เสียหาย ผมต้องกราบขอโทษด้วยครับ คือบางเรื่องก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลย แต่วันนี้ผมได้มารู้แล้วเนี่ย ผมก็
อ่ะ
เต็มที่ครับ ที่จะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น
โอเค คือหลักๆก็คือเขาก็มีความ delay
โอเคก็ ส่วนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับผมก็คงจะ
แบบ delay มากๆอ่ะ กับการแบบสัมภาษณ์ครั้งนี้ก็อาจจะเป็นเพราะแบบ
ต้องบอกแบบนี้ว่าโอเคอย่างน้อยๆวันนี้เขา
คิดเยอะหรืออาจจะมึนมากๆสมองแบบเบลอไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็มานั่งคุยแล้วนะครับ คือณวันนี้ผมยังคงยืนยันอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่มันต้องพูดเลยก็คือว่า
ก็ อ่ะ ติดตามตอนต่อไปว่า
พอเอง วันนี้
จะยังไง
ทำความผิด
สุดท้ายนะคะ
เอาง่ายๆเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ตราบใดที่ณวันนี้เนี่ยศาลยังไม่ได้มีการพิพากษา
เขายังอย่างพี่หนุ่มพูดนะคะเขายัง ไม่ได้ถูกพิพากษาว่าเป็นผู้ต้องหา
นะครับว่าตัวเขาเองผิด
เพราะฉะนั้นน่ะ
วันนี้เขาเป็นผู้ถูกกล่าวหา
เขาก็ต้องเป็นผู้กล่าวหา
นะครับ แล้วก็รอดูครับว่า
แล้วก็แบบรอดูว่าศาลจะอะไรยังไงต่อไปนะคะว่าเขาจะเยียวยาอะไรบ้างแต่ก็
ภายในช่วงอาทิตย์นี้ เขาจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาหรือเปล่า ถ้าถูกแจ้งถูกแจ้งข้อกล่าวหา
เรื่องของแบบที่แบบมีคนมาไถตังค์นู่นนี่นั่นก็คือเขาไม่ยอมพูดเขาไม่บอกเขาคือ
ก็คงจะ มีไป
ให้ทุกอย่างมันจบที่ฉันเอง
ก็คือฉ้อโกงประชาชน
feel นี้เขาอาจจะไม่ได้พูดอย่างนั้นหรอกฉัน
ไม่รู้นะขออนุญาตพูดไปกว้างๆนะ
acting ประมาณนี้ค่ะ